สวัสดีครับ โอเค วันนี้เรามาดูงานไฟหน้า Porsche นะครับ อ่า หรือ Porsche นะครับ รุ่นนี้ Macan นะครับ คิดว่าพูดสำเนียงถูกเนาะ <laughs> โอเค ก็เป็นอาการปกติของ Porsche เลยก็คือผิวหน้าแตกนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีร่องรอยการขัดมาด้วย ก็คือ เอ่อ มีการพยายามใช้ เอ่อ การขัดด้วยกระดาษทรายนะ ของน่าจะเป็นของประมาณ เอ่อ ที่ขายกันนะนะครับ โอเค ไม่อยากจะพูด แล้วก็จะเป็นตัวแผ่นเคลือบ ถ้า รถมีอาการแบบนี้นะครับ แล้วลูกค้าไม่ใช่ช่าง ผมแนะนำเข้าร้านดีกว่า เพราะว่า เคสอย่างเงี้ยถือว่าค่อนข้างยาก ขนาดช่างเองยังยากเลยนะครับ การที่ขัดเองแล้วถ้าเกิดว่าผิวมันเสียไปมากๆเนี่ย มันจะไม่คุ้มแล้วมันจะแก้ไขกลับมาไม่ได้ หาร้านที่ไว้วางใจได้นะครับ แล้วก็ปรึกษาเขานะครับ สามารถแก้ไขได้ อันนี้เรารับงานเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าร้าน อัลติเมท จะแก้ไขทั้งส่วนที่ เอ่อเป็นการเสื่อมสภาพตามปกติของรถรุ่นนี้กับรอยที่โดนกระดาษทรายขัดมาแล้วออกมาอยู่ในสภาพไหนนะครับ อ่า อย่างเคสตัวเนี้ยเขาก็จะโดนตัวน้ำยาเคลือบมากัดแล้วเรียบร้อย อันเนี้ยต้องใช้วิธีการขัดสีนะ ไม่งั้นมันจะไม่ออก หรือถ้ามันเป็นส่วนผสมของพวกสารทำละลาย ตรงนี้จะด่างเลย แก้ไขไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราดำเนินการให้ ใช้เวลาหน่อย ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอดูกัน หลังจากที่เราเตรียมพื้นผิวเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนนี้เราก็จะอยู่ในส่วนของการพ่นสารเคลือบนะครับ เวลาเราพ่นสารเคลือบอะครับ ทางร้านเราจะใช้การคลุมนะครับ ปิด ทุกส่วนนะครับ ยกเว้นในส่วนของไฟหน้านะครับ ให้เหลือไว้เฉพาะ ไฟหน้าเท่านั้น เพื่อกันตัวสารเคลือบเนี่ยปลิวไปติดตัวถังนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่กังวลว่าตัว สารพ่นมันจะไปปิดตัวถังไหม ทางร้านเราดูแลให้อย่างดีนะครับ หลังจากที่พ่นเสร็จแล้วแกะตัวปิดคลุมเรียบร้อยแล้ว เราก็ยังมีการเช็คนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เรามีการรับผิดชอบงานอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แวบ สวยแล้ว การพ่นในห้องนะครับก็ช่วยในเรื่องของลดความเสี่ยงในส่วนของฝุ่นละอองนะครับอ่า ซึ่งค่อนข้างสำคัญเลย ผลงานก็จะใสสวยแบบนี้ เดี๋ยว ช่างพ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายกันอีกทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานฟื้นฟูไฟหน้า Porsche หรือ Porsche นะครับ Macan อ่ะ อันนี้ได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย งานของทางร้านจะเป็นงานที่เราไม่แกะผ่าโคมนะครับอ่าเน้นไปที่การฟื้นฟูตัวชั้นฟิล์มไฟหน้า คำถามประจำก็คือหลังจากที่เราทำอยู่ในสภาพนี้แล้วเอ่อ จะอยู่ได้อีกนานไหม โดยปกติแล้วการใช้งานนะครับจะอยู่ประมาณ สามถึงห้า ปี แปรตามความร้อนและสารเคมีจากการใช้งานของลูกค้าเองนะครับ เช่นการจอดรถตากแดดจัดๆบ่อยๆ การใช้สารเคมีประเภทมีฤทธิ์กรดด่างสูงๆ พวกนี้ก็จะมีผลแปรนะครับทำให้ตัวชั้นฟิล์มเนี่ยใช้ได้นานขึ้นหรือน้อยลงนะครับ อ่าบางคนใช้สารเคมีผิดประเภทประเภทมี สารโซเวนต์นะครับ ก็จะทำให้ตัว พื้นผิวหรือตัวชั้นฟิล์มที่เราพ่นเคลือบไปเนี่ยมันก็เสื่อมสภาพเร็วขึ้น ลักษณะของการเสื่อมสภาพจะไม่เหมือนกับตอนที่เข้ามาแล้วนะครับ ชั้นฟิล์มตัวนี้เวลาเสื่อมสภาพก็จะมีลักษณะมัวเหลืองนะครับ หรืออาจจะเกิดการร่อนได้นะครับ ถ้ามันเกิดการเสื่อมสภาพ อ่า ส่วนการรับประกันทางร้านเรารับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาได้ สอบถามเข้ามาได้ แต่ละเคสไม่เหมือนกัน ยิ่งเคสที่ลูกค้า มีการทำ ดี ไอ วาย หรือผ่าน การทำงานมาแล้วนะครับ แต่ละเคสไม่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าทำได้ทางร้านเราก็จะให้คำปรึกษาและคำแนะนำได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ